สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ส้มก็มาอัปเดตนะคะ สถานการณ์ <laughs> ไม่ใช่สถานการณ์นะคะ ความคืบหน้านะคะของโครงการก่อสร้างนะคะเอ่อสถานที่ผลิตแล้วก็สวนปลูกสมุนไพรแห่งใหม่ของ CoolingGreen นะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ครั้งล่าสุดที่เรามาอัปเดตกันนะคะ ตรงนี้นะคะยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะคะสามเดือนต่อมานะคะ ตอนนี้เรามีทั้งโรงเรือนนะคะสองโรงเลยนะคะ แล้วก็มีโรงน้ำใหญ่ๆสูงๆตรงนู้นนะคะ ที่เราเพิ่งขุดบ่อน้ำที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นบ่อน้ำที่เราดึงขึ้นมาจากใต้ดินนะคะ ก็จะไปเก็บไว้เราจะมีน้ำใช้ประมาณ หนึ่งหมื่น ลิตรนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงงานหลังแรกของเรานะคะ ก็คือจะเป็นหลังเล็กเอาไว้บรรจุนะคะ แล้วตรงนั้นถ้าเห็นที่ไกลๆนะคะ ตรงนู้นจะเป็นที่กำลังขึ้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงงานหลังที่สอง ตรงนู้นก็จะเป็นที่สำหรับกลั่นน้ำสกัดต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะเอาไว้ใช้ปลูกสมุนไพรต่างๆด้วยนะคะ ก็เป็นเวลาที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ จากที่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ อยู่ๆมันขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ส้มก็อยากที่จะมาแชร์ความคืบหน้านะคะ แล้วก็ทีมงานของเราทุกคนก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ คิดว่าหลังจากนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือน เราก็จะสามารถย้ายฐานนะคะ มาผลิตแล้วก็ปลูกสมุนไพรที่นี่ได้อย่างเต็มตัว ยังไงส้มจะมาอัปเดตความคืบหน้าบ่อยๆนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่สวน CoolingGreen แห่งใหม่นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย